คุณมะลิน่ารักกว่าแคทเยอะค่ะน่าหยิกแก้มด้วย
อ้าวชิบหายละ
ผับมันอาจจะมืดก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะไพ่
สวัสดีค่ะคุณแคท
สวัสดีค่ะคุณมะลิ
ทำไมกินไม่หยุดเลยอะคะเนี่ย ย้อมใจอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไรนี่ค่ะแค่ไม่ได้ยอมใจนะคะแค่อากาศมันร้อนค่ะ
อ๋ออากาศร้อน
ใช่ค่ะคือสักขวดไหมคะเดี๋ยวแคทเดินไปซื้อให้
คือคุณแคทมีปาร์ตี้อะไปไหม
ปาร์ตี้ที่ไหนเหรอคะ
ที่ผับ
ไปไหมคะ
แคทเพิ่งเดินกลับมาเมื่อกี้ค่ะ
ไปไหมเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มปาร์ตี้ใหม่น่ะ
ไปสิคะไปด้วยกันก็ได้ค่ะคิดไปด้วยได้ค่ะ
แล้วทำไมมาอยู่คนเดียวคะเนี่ยคุณแคท
เห็นไหม
แค่ร้อนๆนะคะแค่ก็เลยหาที่
กระปอค่ะกระปอ
เย็นเย็นยืนอยู่ค่ะคุณมะลิเดินมาก็ดีเลยค่ะแค่เย็นขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีครับ
โอ้เย็นขึ้นเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะคุณมะลิเหมือนน้ำแข็งในใจแข็ง
เออคุณไปส่งที่ผับหน่อยได้ไหม
อยากหนาวไหมล่ะคะ
หนาวเลยนะคะคุณมะลิ
หนูได้คุณไปส่งละ นี่คันนี้ไปผับกัน
ไปค่ะเรา ไปผับกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ
พี่ไม่ไปเมาด้วยกัน
อยากหนาวไหมล่ะคะ
ไปมาแล้วครับ
ฮะไปมาแล้ว
ใช่
ได้หรอ
โอ้มะลิไปไหนมาคะ
เออ เมื่อกี้เหรอคะไปกิจกรรมนะคะ
อืม
เออคุณแคทน่าจะเมามากเลยนะ
อืม แค่ปกตินะคะแบบปกติเลยค่ะไหวสบาย
ไม่น่ะไม่ปกติ
คิดได้กลิ่นไหมคะละมุด
ปกติปกติเราต้องเฉาะกันตลอดแล้วนะตอนนี้คุณไม่เฉาะมันผิดปกตินะ
อืมเราไม่ต้องฉอกกันตลอดเวลาก็ได้ค่ะ
เพราะคุณเมาไงคุณก็เลยไม่เฉาะกับฉัน
เออไม่หรอกคิดว่า
แต่ดูพอเมาแล้วคุณดูน่ารักขึ้นนะคะ
อืมนั่นน่ะสิ
แค่นั้นเหรอคะ
เออ
พี่สงหายไปไหนก็ไม่รู้ใช่
น่ารัก แค่รีบ
เมาดิเมาตลอดก็ดีนะ
ใช่ค่ะมะลิชอบแบบนี้มากกว่า
แค่ไม่ได้เป็นไรค่ะคิดว่าแค่ปกติเลยค่ะ <chuckles> แกแค่กินไปนิดเดียวเองค่ะแค่ไม่กี่ลัง
กินนิดเดียวเหรอ
แล้วทำไมมาอยู่คนเดียวล่ะคะเนี่ย
คิดว่าคิดคนยืน
ว้าว ว้าว
อายุไม่ถึงเนี่ย ต้องโดนนะ
พาสาวๆมาแล้วค่ะ
ขอเช็คบัตรประชาชนหน่อยครับ
โอเคค่ะ
น่าจะเกินนะ พวกเราเนี่ย
ขอบัตรประชาชนทีละคนนะคุณมะลิผ่านครับ
ไม่มา
บัตรประชาชนหน่อยครับ
เออเปียกมึงตรวจบัตรด้วยหน้าที่มึงเลย
โอ้นี่ฉันต้องตรวจอีกเหรอเนี่ยเป็นโดนเป็นเจเจที่
ใช่
ไอ้อันนี้ดีเจ
นี่นะ
อาดีเจปล่อย
โซเดียมผ่านไปเลย
คุณแคทใช่ไหมขอบัตรประชาชนนะครับ
เจโซเดียม
ค่ะโซเดียมเนี่ยค่ะ
โอเคครับผ่านครับเชิญครับเชิญ
ผมมือก่อนคะมันลงรถไม่ได
มีใครลวนลามไม่พึงประสงค์อะไรก็ติดต่อกับ
้ อืมไม่
พี่หลงไป
ผมได้เลยนะ
เป็นไรค่ะแค่โอเคค่ะ
เข้าปาร์ตี้ดีกว่าพี่หลง
มีใครลวนลามบอกผมนะครับผมจัดการให้
โอเคค่ะ
อืมเพื่อนรามไม่บอกเหรอคะ
ไม่เดี๋ยวผมจะลวนลามคุณเอง
เดี๋ยวรอแม่เขามา จะเรียนครับ
แล้วนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ย แค่นี้ตาเบลอหมดเลยค่ะคุณอะไรนี่น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยเขาเมาอยู่ไอเลี่ยนตัวด้วย เออ
ยังไม่ได้เมาค่ะได้ค่ะสบายค่ะ
บทเพลงแรกเราก็เบาๆกันก่อนเนาะ
ด้วยหมดเลยค่ะปกติคิดไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ค่ะ คุณมาริเมาเหรอคะ
ผมไม่เสพนะ
ยังไม่ทัน
พอดีมะลิเมาง่ายนะคะแต่ก็น่าจะยังไม่ได้เมา
ไม่ได้เสพนะผมไม่ได้เสพนะ
กึ่ง
คนอุตส่าห์มานะเอาตรงๆเลย
คนกำลังเยอะเลย อะไรครับเนี่ยโอ้โหคนกำลังเยอะเลย
เออชิบหายละ
คุณตำรวจทำพวกผมเฟลหมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
กระเป๋าเลขอะไร
เพิ่งรวบรวมสาวๆในเมืองมาได้นะ
เออผมนานๆร้านกูจะมีคนเข้าเกิน10 คนตำรวจก็ลงอีกกูจะเชื่อ
เสพหรือเปล่าครับ
เออจ่ายไม่นานหรือเปล่าเสียจ่ายนานนานนานเลยดี
ทำไมวันนี้มาทำอะไรก็มีแต่คนขัด
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาต
ทำบุญบ้างนะเอาตรงๆเลย
ขออนุญาตขั้นตอนหน่อยค่ะ
อายุไม่ถึงนะ
โอเค ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะคะ
โอ้ยดีเจดีเจฟิวค้างเลยนะ
มารีคุยกับแคทหรือเปล่า
คนตัวได้ด้วยเหรอ มันต้องตรวจฉี่เดี๋ยวไม่เหรอ
คนตัวได้ครับคนตัวได้ครับสามารถคนตัวได้นะ
คนเยอะ
คนตัวต่อ
ขออนุญาตคนตัวหน่อยนะคะคุณผู้หญิง
คนเสร็จแล้วก็กลับได้เลยนะครับคุณตำรวจพวกผมจะสนุกกันต่อ
ไม่มีโอเค
เดี๋ยวรบกวนพี่มะลิกับคุณยืนกันตรงนี้ก่อนนะใจเย็นนะครับไม่มีอะไรนะถ้าหลุดลงเดี๋ยวเขาก็ไปนะ
เวยเลย
โอเคคุณผู้หญิงผมแดงไม่มีอะไรนะคะคุณผู้หญิงผมชมพูมายุ่งขอค้นตัวหน่อยนะคะ
เชิญค่ะ
เต็มปาก
ดิฉันเป็นดีเจหาเช้ากินค่ำนะคะมาทำงาน
เอาสาวๆมาด้วยเด็ก
สองห่อที่ผิดไหม
พอดีเพิ่งไป ไปโรงพยาบาลมา
ตอนนี้ไม่มีครับ ตอนนี้ไม่มี
เพราะว่าท้องป่องอ่ะ
โอเคครับ
นึกว่าตั้งครรภ์ตอนแรกที่ไหนได้อ้วน
ใจเย็นนะครับสาวๆตำรวจลงนิดเดียวเดี๋ยวไปแล้วนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อ
ใครอายุไม่ถึงก็รบกวนออกหน่อยนะครับ
คนตัวมั่วซั่วนะไม่ขออนุญาตผมนะ เดี๋ยวโดนนะ
กูเพิ่งเปิดได้เพลงแรกเพลง ช้าซะด้วย
คุณแคทอะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้
วันนี้ค่ะคุณแคทมาเป็นเซนตี้เปล่า
music เลยครับ music เลยครับดีเจ
แคทไม่ถนัด
โอเคค่ะ
เมาแล้วเหรอ
ไม่เมาค่ะแค่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโทษค่ะโทษค่ะ
เฮ้ย
ผิดงาน
มันก็ตีมันก็ตีกันหรอก
ช่วงนี้แบบรายได้ไม่ดีก็เลยไปงานวัดมา
นี่เรารับงานวัดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะรับหมด
ถึงก็ตีกันหรอก
ว่าไอ้ฟุตนี่มาดูหญิงชัวร์ดูทรงละ
ผมมาร้องเพลงครับ
อ๋อมาร้องเพลงเหรอมาร้องเพลงเหรอ
ขึ้นเลยไหมคะ
ใช่ครับ
ลองไหนผมขอลอง test หน่อย ผมให้เพียงก็250
ได้ครับ
เลี้ยงจะว่าเลี้ยงเบียร์ปิ่นโตนะ
ได้ครับ
ให้เขาขึ้นเลยไหมให้เขาขึ้นเลย
ไหวน้องชอบพี่ไหวจัดเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ได้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวพักช่วงดนตรีสดสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้
ดูไปคุณแคทก็น่ารักนะคะเนี่ย
อุ้ย
พัก EDM มาเป็น AMD นะคะ
คุณมะลิอย่าพูดอย่างนี้เลยค่ะ
อย่าลืมนะคะเมาส์ที่ดีต้องเมาส์ Logitech นะ
ใช่ฮะโฆษณา
ขายของ
ค่ะ
คุณมะลิน่ารักกว่าแคทเยอะค่ะน่าหยิกแก้มด้วย
อ้าวชิบหายละ
ขอบคุณอาจจะมืดก็ได้นะคะ
วะกินกันเองซะนะตีชิงฉับชิงฉับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้อะ
ใครมาเล่นดนตรีไทยแถวนี้เหรอคะ
ไอ้เปียกไปเพิ่มพูดดิไม่ให้มันนั่งตรงนี้
เขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง
นั่งได้ไหมคะคุณมะลิ
เอาของมาเลย
ไปแคทช่วยไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวมะลิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคกขวดโคกขวดตำรวจสั่ง
เขาขวดเหรอเขาขวดโอเคโอเคได้ครับจัดให้ครับ
ไหมคะเดี๋ยวแคทไปหยิบเบียร์มาให้หรือว่า
ไม่ถอดจริงด้วยวะ
หยิบให้ไหมคะ
มะลิมีค่ะ
ไอ้ที่ระวังได้ไหม
ขอพักแป๊บนึงนะคะ
อะไรนะคะ
ไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
คุณมะลิเป็นไรหรือเปล่าคะ เล่าให้แคทฟังก็ได้นะคะ
มะลิแค่ รู้สึกเคว้งคว้าง
เศร้าอีกแล้ว
แคทก็ยังอยู่ตรงนี้ไงคะคุณมะลิ
เป็นโตไหมครับ
แล้วคุณแคทโอเคไหมคะเนี่ย
เอาจริงๆแล้วคุณมะลิน่ารักมากเลยนะคะ
แก้วไง
แคทไม่อยากให้คุณมะลิต้องมองแคทแบบนี้เลยค่ะ
อยู่เนี่ย
อีกแค่เพียงเท่าไหร่
มะลิก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรเหมือนกัน
อยากให้เพียงก็250
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนกันเราไม่
เวลาเห็นหน้าคุณมะลิแล้วแคทอยากคุยด้วยตลอด
แต่ว่าเลี้ยงเบียร์เลี้ยงนี่เลี้ยงไปเลี้ยงเป็นโต
ที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆ
แล้วแฟนคุณแคทไปไหนอะคะ
อีกเดี๋ยวขึ้นต่อนะ
แค่ว่า มันไม่ใช่ความรักหรอกค่ะ
ไอ้ยิง
สิ่งที่แคทคิดว่ามันคือความรักอาจจะอยู่ตรงนี้เลยก็ได้
ไม่มี ใครใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบใจ
คุณมะลิทั้งน่ารัก ทั้งแสนดี
ก็ถือเป็นโชคชะตาดี
ไม่หรอกค่ะ จริงๆมะลิไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกค่ะ
กับเธอ
แต่คุณมะลิก็ ดีในสายตาแค่นะคะ
โค้กขวดโค้กขวดตำรวจสั่ง
คืออาจจะยังรู้นิสัยมะลิไม่หมดก็ได้นะคะ
สักวันมันอาจจะไม่ดี
คุณมะลิอาจจะต้อง ได้รับการดูแลดีกว่านี้ค่ะ คิดว่า ถ้าอย่างนั้น
ขอมองดูเธอจากพื้นดิน
คุณมะลิ
เครียดเปล่าปิ่นโตไหม
ฮ
เครียดไหมปิ่นโตเปล่า
อาจจะดูน่ารัก
ไหมปิ่นโตไหมคืออะไรวะ
ต้องเรียกว่าปิ่นโต
อ๋อเลยนี่เรียกปิ่นโตแล้วเหรอ
เครียดเปล่า
ยัง เฮ้ยวีวีอ่ะ
มะลิสับสนไปหมดแล้วค่ะ
รถวีวีอยู่หน้าปากซอย
แค่ เข้าใจ แคทก็สับสนเวลาเจอหน้าคุณมะลิทุกที
หัวทองนะหัวทองนะ
มองดูเธอไกล
ตอนนี้ตอโมยาว
ว่าแต่
ๆ
คุณแคทไม่เหงาบ้างเหรอคะ
ตั้งแต่เจอหน้าคุณมะลิแคทก็ไม่ค่อยเหงาแล้วค่ะ
ไม่มี
ไหนคนไหน
ได้ แค่ร้องเพลงให้ฟังไหมคะ
เป็นไงบ้างวะ
ได้ค่ะ มะลิอยากฟัง
เป็นโชคชะตาดีๆที่ทำให้ฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
ตอบเรื่องชีวิตมึงเหรอเพื่อน
แค่ชอบเพลงนี้มากเลยนะคะ ดีใจจังเลยค่ะที่ได้มานั่ง คุยกับคุณมะลิแล้วได้ฟังเพลงนี้ไปด้วย
ไอ้ยิงอยู่ไหนอ่ะตามยิงไปดิ
มะลิก็ดี
เดี๋ยวขึ้นต่อเลยเดี๋ยวขึ้นต่อเลย
สบาย
โอเคขอบคุณครับเอเลี่ยนจ่ายตังค์เขาด้วย1,000แล้วก็เลี้ยงเบียร์เขา2 ขวด ลงฝั่งทุกคนลงด้วยครับ
ไม่อยากกระเป๋าเท่าไหร่ครับ
ลงด้วยนะ
แคทหิวข้าวไหม
เป๋า108ครับ
ได้ยินข้าวไหม
กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วมงานของเรา
เออมะลิ หิวปิ่นโตค่ะ
มึงไม่ชอบให้กูเป็นคนเหี้ยนะเดี๋ยวตบ
เดี๋ยวแคทไปหาให้ค่ะคุณ
เนี่ยค่ะเจอ นั่นแก๊ปใช่ไหมคะ
เกียรติทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะ
แก๊ป
อยู่ใน Watch Pub นะครับวันนี้สวิตตี้ไม่ว่างมานะครับโดยผมบิลลี่ครับรับบทดูแลแทนผับพี่แทน
มีอาหาร
เดี๋ยวต่อไปนะ
มีครับกระเป๋าไปเลยครับ
เราผ่าน
เบอร์3
คนหนึ่งมาแล้วนะครับ
เอาเขียนครับ
จะเจอกับอีกคำย่อยนะครับ
เอาอันหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวแคทจ่ายเอง
ฉันเป็น
ทุกอย่างจริง
นะซึ่ง
บิลลี่อีเดียมตอนไหนวะเพื่อน
อีเดีย
เอาเขียนนะครับ
จบคนนี้
โอเค
คนนั้นเท่าไหร่คะ
อันละ200ครับกระเป๋าไปเลย
เมื่อกี้แคทจ่ายไป1,400ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้7 อันครับ
โอเคค่ะกระเป๋า
ขอยิง
20ค่ะ
อันนี้รวมกับตะกี้ด้วยป่ะครับอันหนึ่ง
ใช่ค่ะเอามาเลยค่ะ
โอเคครับ
ให้มา6 อันนะคะ
ก็รวมกับอันตะกี้เป็น7ครับ
โอเค
โอเคครับ
เป็นแค่หนึ่งคนนี้ ที่รู้ดี กับหนทาง
ช็อตจริงนะครับช็อตจริงนะครับ
ใจ
เมาแค่เมา
เป็นแค่หนึ่งคน นี้ ที่รู้ดี กับหนทางของใจ อยู่กับความเป็นจริง กับสิ่งที่เป็นไป
ไม่ไม่ต้องมี ไม่ต้องมี
เธอแค่หนึ่งคนนั้น ที่หวังดี ให้ฉันเป็นเหมือนใคร เธอก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราช่างเหมือนไกลแสนไกล ที่สุดต้องลากัน เจ็บปวดแต่ช้ำใจ ขอบคุณที่ครั้งหนึ่ง เคยผูกพันได้ร่วมทางกัน จนสุดหนทา
มีมันก่อน
ง จากกัน
ขอยิ่งทำได้ค่ะ
วันนี้เธอ คงผิดหวัง แต่ดีกว่าต้องทรมานกว่าสิ่งที่ฉันเป็น
เจอมากับตัว พี่จ๋าย พี่จ๋าย โอ้โหมาหมดเลย นอนอยู่เตียงขยม
ที่สุดต้องลากัน เจ็บปวดแต่ช้ำใจ ขอบคุณที่ครั้งหนึ่ง เคยผูกพันได้ร่วมทางกัน จนสุด
เฮ้ยคุณบิลลี่ขึ้นไปดูความปลอดภัยบนร้านหน่อย คุณบิลลี่
จากกันวันนี้เธอ
มีควันอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ใครปา
แต่ดีกว่าต้องทรมาน
สิ่งที่ฉันเป็น
ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยผูกพันได้ร่วมทางกัน จนสุด
เพลงอะไรที่มันแอบรักแอบรักแต่จะขอเร็ว
จากกันวันนี้เธอ คงผิดหวังแต่ดีกว่าต้องทรมาน ก็สิ่งที่ฉันเป็น
รบกวนลงข้างล่างด้วยนะครับรบกวนลงข้างล่างด้วยนะ
ขอเพลงหน่อยค่ะ
มีคนขอเพลงครับผู้หญิงคำย้อยเชิญเลยครับพี่แคท
ขอเพลง
เอาก็เผื่อแบบว่าไปอยากกอดสาวๆวันนี้หนูให้
เพลงอะไร แฟนตัวยงร้องได้ไหมคะ
เสียหรือเปล่าเราอ่ะ
คุณผู้หญิงชื่ออะไรอ่ะ
เสียหรือเปล่า
ชื่อแคทค่ะ
น่ะลูกเปมากอด
เฮ้ยเกี่ยวมาเกี่ยวมาเกี่ยวมา
กอด
แฟนตัวยงเดี๋ยวรออีกสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออีกเพลงหนึ่งที่ผมอยากร้องมากเลยเพลงนี้
มี
มีเพลงหนึ่ง
ขอต้องถอดเสื้อ
ไม่ใช่
ไอ้ที่นี่ก็ขอที่เพลง
เอาเพลงนี้เลย
ตังค์ไม่จ่ายขออะไรเพลงซะด้วย มา
หมดใจ
52อะไรอ่ะ
เลขไม่
ขอเพลงหน่อยครับเดี๋ยวผมให้ติ๊บแยก ขอเพลง
ไม่ขอแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ขอแล้วครับไม่เล่นแล้วครับไปแล้วครับ แค่นี้แหละ
เพลงนี้ก็ได้เหรอคะ เขาไปแล้วขอเพลงให้คุณมะลิอยู่ค่ะ
เพลงอะไรเหรอคะ
ว่าไงคะ
แฟนตัวยง
ว่ายังไงคะ
เลย คุณมะลิเคยฟังไหมคะ
กับเพื่อนค่ะ
มะลิจำชื่อเพลงไม่ค่อยได้ค่ะต้องได้รับเนื้อเพลง
ให้แคทร้องให้ฟังไหมคะตรงนี้เลย
ได้ค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ขึ้นไปหน่อยนะ
ปลายทางที่ฉันรอเธอ ที่สุดจะจบตรงนี้
โอ้ลองพอสุด
พี่ตามดีเจด่วนเลย
ยังไม่ได้ร้องเลยค่ะแคทยังไม่ได้ร้อง ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอและใจละเมอ
EDM มาแล้วนะครับคุณผู้หญิง EDM มาแล้วนะ
คิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร
EDM มาแล้วครับ
พอแล้วค่ะแคทเขิน ไปไหนแล้วอ่ะ คุณมาลี คุณมาลีไปไหนแล้วเหรอคะ
ลองโทรหาดูครับ
โอเค
ครับผม ไหวไหมเนี่ยคุณไหวไหมเนี่ยให้ส่งกลับบ้านไหม
แค่
เดี๋ยวสักครู่นะไอ เจเลบังอยู่ไหนครับ
ตาม
เจเลครับเจเลบังครับ
ตามหาคุณมาลีนะไม่ได้ตามหาผู้ชายเลย มาแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ คุณเหรอคะ เห็นคุณมาลีไหมคะ
ครับไม่ครับ
เห็นคุณมาลีไหมคะ
วันนี้ไม่เห็นครับผม น่าอยู่ข้างในหรือเปล่า ลองไปดูข้างในครับ
แค่เห็นคุณมาลีออกมาข้างนอกแล้วค่ะ
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
ไหวไหมครับเนี่ยคุณแคทกลับไปใช่ไหม
ครับ
ติ๊ดเดี๋ยวฝากส่งเขาหน่อยแล้วกัน
เราจะเลยบังมาไม่มีรถ
นี่ก็เช้าละ
สบายมากเลยค่ะคิดเดินได้ค่ะคิดเลยคิดโอเค
อันนี้เบาหรือเมาหรือไม่มีลิ้นครับ งงละ
ไม่ได้เมาค่ะคิดไม่ได้เมา
ลูกกูไปไหนวะเนี่ย มาเจเลบังครับเดี๋ยวรบกวนส่งคุณแคทเขากลับบ้านหน่อยได้ไหมครับ นี่ก็เช้าแล้วด้วยแล้วไม่รู้กลับยังไงแล้วว่ารถ
เมาเหรอครับสั่งยังครับ
ให้ผมต่อยนะให้ผมต่อยหน้าทีไหมครับจะได้สั่ง
เออแค่ว่าไม่ดีค่ะ
โอ้โหยังไม่สั่งเท่าไหร่นะฟังจากเสียง
แค่ว่าปกติ
เดี๋ยวเราจะพักแล้วบ้าง พักกัน
สบายมากค่ะสบายมาก
ไหวนะครับไหวนะคุณแคท
อุ้มเขาไปส่งไหม
ส่ง
คุณแคทจะไปไหนครับ
ไปส่งไป
ที่มันมาก็ได้ค่ะเดี๋ยวแคทว่าจะเข้าบ้านนอน
ขออนุญาตอุ้มนะครับ
ไหวนะคุณไหวนะ
แค่ไหว
โอ้ยอย่าอ้วกครับเพื่อนอย่า
ครับแล้วค่ะ
ไปเลยเขาอ้วกใส่เสื้อผม
เฮ้ยเรนคุณพูดดิคุณแคท รถน้าเท่นะ
ไม่ว่าค่ะ
ใจเย็นนะครับรถซื้อมาแพงครับที่เขาอ้วกใส่เสื้อผม
น้าไปไหนอะ
ไม่เป็นไรค่ะที่บ้านคุณ
กำลังไปดูที่ทำผับมา
ผมไปด้วยไหมนะเราจะนะรถ
เจอแลนด์มาร์คฝั่งตรงข้ามแลนด์มาร์ค
น้า
โอเคครับโอเคครับ
นะรถน้าไปแล้วคนเดียวเนี่ยไอสัตว์ไม่เอากูเลย นะ
คุณแคททุกคนนะคุณแคท
บัง
คือไม่รู้ค่ะแค่
ไม่เป็นไรไปก่อนก็ได้ทางนั้น
เดี๋ยวครับคุณแคท
ไปเจอ
คุณแคทอ้วกครับ
แค่อย่างนั้น โอ้ย
เต็มเสื้อแล้วพวกนั้น
เสื้อกู ขอทิ้งก่อนเลยอย่างงี้
บอกแล้วอย่ากินต้มยำ
เดินเนื้อเข้าเนื้อนิดหน่อย
ติ๊บดูเขาหน่อยดิติ๊บ
แค่พยายามกลืนนะคะแค่พยายามกลืนแล้วค่ะแต่ว่ามันไม่ไหว
ครับอันไว้หน่อยนะครับอันไว้หน่อยจะถึงแล้วครับ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
คิดไม่ทันแล้วค่ะ
ก็ปล่อยมันหมดออกมาเลยครับปล่อยมาให้หมดเลยครับ
ปล่อยลงพื้นครับไม่เอาหลังผมนะครับปล่อยลงพื้นนะ
ต้องไป
ไม่ได้ก็ไปทางเจเลก็ได้ครับทางเอาไปทางเจเลก็ได้ครับ ใส่รถก็ได้ครับใส่ตรงท่อก็ได้ครับ ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ถึงแล้วคุณแคท ไหวนะครับ
สบายมากเลยค่ะ อยู่วก
บอกกันเทแล้วอาจจะพวกนี้ ต้องวอยนะวอยนะ
ต้องไหวค่ะเดี๋ยวแคทจะเดินกลับบ้าน
ไหวนะครับว14
ที่ว14ครับ
เจอกันนะคุณแคท
บ๊ายบายค่ะเจอกันนะคะ